อะไรยังไงไบรตันฮึดสู้ขอ100ล้านปอนด์แลกกับทางด้านของเปโดรจะได้ไหม ฟานไดค์ชี้ผู้ตัดสินโลกแต่ว่าไม่ใช่เหตุเจ้าหงหรอกนะ ซาร่าแอสซิสต์ครบ100ให้กับหงเกมฟูแล่มในครั้งนี้ อะไรยังไงฟังจากปากผมนี่เทรนตอบนักข่าวหลังลือหนักเตรียมที่จะทิ้งลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางไบรตันคิดแผนจะสู้กลับหลังมีกระแสข่าวลือระบุนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมจะดำเนินการในการเจรจาขอซื้อจูเอาเปโดโดยก่อนหน้านี้มีสื่อรายงานจากบราซิลรายงานข่าวนะว่าหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นพร้อมจะเข้าไปเจรจานกนางนวลเกี่ยวกับการซื้อตัวชูเอาเปโดล่วงหน้าเพราะว่าทีมดังของเมอร์ซี่ไซด์อยากได้กองหน้ารายนี้มาร่วมทีมในฤดูกาล 2025 ขณะนั้นที BR ฟุตบอลขยายความเพิ่มเติมต่อไปบอกว่าไบรตันไม่ได้มีปัญหาในการเจรจาแต่ทุกอย่างต้องอยู่บนเงื่อนไขค่าตัว100ล้านปอนด์เท่านั้นโดยถือว่าเป็นวิธีการสู้กลับของเดอะซีกันเพราะนอกเหนือจากลิเวอร์พูลที่สนใจดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้ยังคงมีการรายงานข่าวว่าเชลซี พร้อมจะลงสนามแข่งขันเช่นเดียวกันในครั้งนี้ทางด้านของชูเอาเปโดอาจจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานแบบต่อเนื่องขณะนั้นหากว่าพิจารณาจากผลงานส่วนตัวถือว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าฉกาจซีซั่นนี้ ทำไปแล้วมากถึง4ประตูกับอีก3แอสซิสต์จาก9นัดอย่างไรก็ตามฝั่งไบรตันก็มองหน้ากองหน้าบราซิลรายนี้เป็นอนาคตในการคุมทีมระยะยาวของสโมสรและก็ด้วยสัญญาถึงกลางปี 2028 ทำให้ทีมยังคงได้เปรียบในการต่อรองในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ อะไรยังไงเฟอร์จิล ฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลมองว่าผู้ตัดสินโทนี่แฮร์ริงตันดูประมาทไปหน่อยในการทำหน้าที่แต่ก็ไม่ใช่ต้นเหตุที่ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลเสียแต้มในเกมเจ้าฟูแล่มไป 2-2 ในครั้งนี้โดยเป็นการคัมแบ็กที่ยอดเยี่ยมซึ่งดีมากและมันน่าผิดหวังที่ต้องเหลือเพียงแค่10 คนแต่เราเองนั้นก็บอกได้เลยนะว่าแสดง ความการต่อสู้และพยายามที่จะสร้างโอกาสอย่างต่อเนื่องเราน่าจะได้อะไรไปมากกว่านี้แต่เราก็ได้แต้มและก็เดินหน้าต่อไปต้องใจเย็นคำนี้มันง่ายที่จะพูดมากกว่าทำทำมันยากจะเสมอเมื่อต้องเจอกับพวกเขาเราเห็นเมื่อปีที่แล้วและสัปดาห์ที่แล้วกับอาร์เซนอลเราต้องพลิกสถานการณ์และก็สู้ต่อไปเราพยายามเต็มที่แล้วผมไม่คุยกับนักเตะฟูแล่มเรารู้สึกนะว่าผู้ตัดสินดูประมาทเขาไม่สามารถจะสื่อสารกับโรเบิร์ตสันได้อย่างเหมาะสมผมรู้สึกแบบนั้นเราไม่สามารถจะโทษผู้ตัดสินได้เราคุยกับเรื่องการป้องกันและก็ปกป้องผู้ตัดสินแต่ผมไม่สามารถจะพูดกับเขาได้แต่มันจะไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่หรอกนะเพราะเขาไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เราต้องเสียแต้มมันคือสิ่งที่เป็นสิ่งหนึ่งเราเก็บแต้มได้ฟื้นตัวได้เร็วและเราก็พร้อมสำหรับเกมวันพุธนี้ Mohamed Salah ทำแอสซิสต์ที่ 100 ให้กับลิเวอร์พูลในเกมที่เปิดบ้านเสมอฟูแล่มไป 2-2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเกมที่แอนฟิลด์เป็นทางด้านของฝั่งอันเดรส เปเรราทำประตูนะฮะให้เจ้าสัวน้อยนำไปก่อนนาทีที่ 11 จากนั้นสถานการณ์ของเจ้าถิ่นยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อทางด้านของฝั่งแอนดี้ โรเบิร์ตสันมาโดนนะฮะไล่ออกไปแต่ว่าทีมก็มาตามตีเสมอได้จากทางด้านของโคดี้ กักโปนาทีที่ 47 นะฮะแม้ว่าโบรดี้จะมายิงให้ทีมเยือนนำอีกครั้งนาทีที่ 76 แต่ว่าลิเวอร์พูลก็ฮึดตามตีเสมอได้จากติเอโก โชตานาทีที่ 86 แม้ว่าเกมนี้สตาร์ทีมชาติอียิปต์จะไม่สามารถทำประตูได้แต่ก็ทำแอสซิสต์ให้กับกักโปทำประตูตามตีเสมอ 1-1 ซึ่งถือเป็นการแอสซิสต์ที่ 100 ของเจ้าตัวกลับไปทางฝั่งลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ย้ายไปร่วมทีมเมื่อปี 2017 โดยช่วงเวลาเดียวกันมีผู้เล่นเพียงแค่ 3 คนจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปที่ทำแอสซิสต์นะฮะได้มากกว่าซาร่านั่นคือเควิน เดอบรอยของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำไปทั้งสิ้น 132 ครั้งโทมัส มุลเลอร์ของบาเยิร์นมิวนิกทำไปทั้งสิ้น 118 ครั้งและก็เลโอเนล เมสซี่ของบาร์เซโลนาทำไปทั้งสิ้น 108 ครั้งในครั้งนี้ อะไรยังไงกลายเป็นที่จับตามองสำหรับอนาคตของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กองหลังตัวเก่งของลิเวอร์พูลทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยังคงไร้วี่แววต่อสัญญากับต้นสังกัดออกไปโดยที่ผ่านมาสื่อหลายสำนักคาดการณ์กันว่านักเตะ แบ็คขวาวัย 16 ปีรายนี้อาจตัดสินใจที่จะย้ายไปเล่นต่างแดนกับเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แดนสเปนนะฮะเนื่องจากว่าเขาประสบความสำเร็จทุกอย่างกับทีมหงแดงในครั้งนี้หมดแล้วอย่างไรก็ตามงานนี้ล่าสุดทางด้านของเทรนได้ออกมาเปิดใจกับสกายสปอร์ตเกี่ยวกับอนาคตของทีมหลังสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในช่วงกลางปี 2025 และก็สามารถจะย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มานานแล้วมากกว่าถึง 20 ปี ผมต่อสัญญา 4 หรือ 5 ครั้ง โดยที่ไม่มีครั้งไหนที่ตกเป็นข่าวบนหน้าสื่อเลย และก็หนนี้มันก็จะเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน ดาวเตะหงแดงเปิดใจสำหรับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นนักเตะที่เป็นเยาวชนของสโมสรตั้งแต่อายุเพียงแค่ 6 ขวบ ก่อนจะได้โอกาสในการขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2016 และก็กวาดแชมป์กับลิเวอร์พูลครบทุกรายการในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ เอาละยังไงไมค์ดีนนะฮะผมชี้จังหวะของเปเรล่าทำฟาวล์กราเฟนเบิร์กควรจะเป็นใบแดง 100% และฟูแล่มเองนั้นควรจะเหลือ 10 คนตั้งแต่ช่วง 10 นาทีแรกในครั้งนี้ โดยการนี้ไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกชี้ว่าอันเดรส เปเรล่าควรที่จะโดนใบแดงในเกมพบกับลิเวอร์พูลด้วยแม้ว่าพรีเมียร์ลีกจะออกมาชี้แจงเหตุการณ์ดังกล่าวในครั้งนี้แล้วก็ตามทีโดยกันนี้ในเกมนั้นกองกลางชาวบราซิลของฝั่งฟูแล่มเองนั้นตกเป็นประเด็นนะฮะหลังรอดพ้นจากการโดนไล่ออกจากจังหวะเข้าปะทะหนักใส่ไรอันกราเฟชเบิร์กบริเวณเอ็นร้อยหวายตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 9 แต่ผู้ตัดสินโทนี่แฮร์ริงตันและก็ทีม VR ให้เหลือใบเหลืองไว้ในครั้งนี้ และหลังจากนั้นเองเพียงแค่2นาทีเปเรล่าก็มายิงประตูขึ้นนำ1-0ให้ฟูแล่มได้ด้วยการลูกตีลังกายิงสุดสวยแต่ไมค์ดีนกลับเห็นว่าการตัดสินไม่ให้ใบแดงกับเปเรล่านั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากซึ่งวันนี้ไมค์ดีนกล่าวนะว่าเขาเข้าสกัดโดยที่ใช้ปุ่มสตั๊ดเหนือข้อเท้าและก็ลากมาลงมาถึงหลังเท้าในความเห็นของผมเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับการเล่นบอลเลยเขารู้ดีว่ากำลังทำอะไรและมันควรจะเป็นใบแดง 100% ไม่เพียงแค่นั้นการตัดสินใจนะฮะจังหวะอื่นๆในเกมนี้ก็เต็มไปด้วยนะครับผมเรียกว่าความขัดแย้งพรีเมียร์ลีกจึงถูกบีบให้ต้องออกมาชี้แจงเหตุการณ์เพิ่มเติมทั้งจังหวะการเข้าสกัดของอิซาดิยอฟกองหลังฟูแล่มที่เรียกว่าโดนใบเหลืองจากการเข้าสกัดใส่แอนดี้โรเบอร์สันและก็จังหวะโดนใบแดงของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อะไรยังไงอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลไม่ได้กังวลใจเลยเกี่ยวกับอนาคตของ Mohamed Salah กับสโมสรโดยบอกว่าทุกคนก็แค่ต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในครั้งนี้เท่านั้น โดยสัญญาใหม่ของแข้งชาวอียิปต์ยังคงที่ไม่คืบหน้าซึ่งเดือนนะฮะหน้าซาร่าเองนั้นจะสามารถเจรจากับสโมสรอื่นได้ล่วงหน้ากันแล้ว โดยเมื่อถูกถามถึงนะครับผมสิ่งที่เป็นอยู่สล็อตเองนั้นก็กังวลเป็นอย่างมากน้อยแค่ไหนซึ่งนายใหญ่ชาวดัชตอบว่าไม่กังวลเลยครับเราแค่ยอมรับสถานการณ์ตามที่เป็นอยู่พวกเขากำลังเล่นให้กับสโมสรที่ดีมากและก็ทำผลงานได้ดีมากในตอนนี้ อะไรยังไงเมื่อทางด้านของฝั่งเทนเนสเดอร์อาโนฟูลแบ็กลิเวอร์พูลบอกว่าเขากำลังสนุกกับการเล่นฟุตบอลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้อยู่นะโดยไม่ว่าสัญญาของเขาจะหมดลงแต่ว่าอเล็กซานเดอร์อาร์โนก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าเขามีความสุขมากเพียงใด ในฤดูกาลนี้ โดยเรามั่นใจอย่างมากเราจะได้ผลลัพธ์ในเกมต่างๆเพราะเราเชื่อมั่นในแผนการเล่นของเรามากอเล็กซานเดอร์อาร์โนกล่าวกับเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลมันสำคัญเสมอโดยเฉพาะภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งสองฝ่ายซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เรามีเขาต้องเชื่อมั่นในตัวของเราว่าดีพอที่จะทำตามแผนการในครั้งนี้และก็คว้าผลลัพธ์ที่ต้องการรวมถึงเข้าใจในสิ่งที่จะนำและก็สิ่งที่เขาจะบอกนำไปใช้ในครั้งนี้ แต่ทำนองเดียวกันเราฐานะผู้เล่นต้องเห็นว่ารูปแบบการเล่นกลยุทธ์และก็แผนการเล่นนั้นได้ผลและจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ผมคิดว่าจากเกมแรกเนี่ยเราได้รับสิ่งนั้นจริงๆจากนั้นเป็นต้นมาเมื่อคืนคุณก็มีความเชื่อมั่นไหลมาเทมาทั้งสองด้านมันก็จะเป็นการเดินทางที่ดีเสมอในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ